โอ้โหดูใบสวยงามมากๆฮะ บอนสีของน้าเล็ก ที่ชื่อว่าฮกหลงนะ ดูลายเขาสวยจริงๆฮะ ดูลายกระดูกเขาสีออกเขียวๆนะฮะ กลางใบจะมีสีชมพูสวยมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ พามาดูบอนของน้าเล็กที่ ปลูกตั้งแต่หัวเล็กๆนะ ตอนนี้ หัวเริ่มโตแล้ว ใบเริ่มใหญ่แล้วนี่ฮะ เขากัดสีออกมาเป็นสีชมพูเนี่ย เขาบอกว่าเป็นฮกหลง ใช่หรือเปล่า ผู้รู้นะโดยเฉพาะป้าเอียดเนี่ยในหัวยาป้าเอียดเนี่ยบอกน้าเล็กด้วยใช่หรือเปล่า ใบแรกๆมันจะเขียวเลย แล้วก็ใบที่สองก็มีลายจุดเพิ่มนิดนึงใบที่สามก็เริ่มเยอะแล้วนะ ใบที่สี่ก็เริ่มชมพูเยอะ เป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าครับป้าเอียด เนี่ยน้าเล็กได้ บอนสีมานะ เขาบอกว่าฮกหลงเขาแบ่งปันมา มันออกหน่อแรกๆออกใบแรกๆเนี่ย เห็นไหมใบเขียวไม่มีสีชมพูปนเลยฮะ ใบ พอใบที่สองเนี่ย ใบที่สองเริ่มมีลายสักนิดหนึ่ง ใบที่สามเริ่มมาฮะเนี่ย นี่ สวยงามเลยฮะ คือน้าเล็ก ไม่เชี่ยวชาญเรื่องบอนนะ ก็เห็นเขาบอกว่ามันสวยมันสวยก็อยากเลี้ยงนะเนี่ยฮะ พอใบที่ สี่ฮะใบที่สี่ นี่ ตอนนี้เริ่ม ออกสีแบบเต็มใบแล้วเนี่ย สวยงามมากๆฮะนะ นี่แหละฮะ รักบอนสีเนี่ยเห็น ความสวยงามของสีของเขา สวยงามจริงฮะ เดี๋ยวเรารอลุ้นใบต่อไปฮะนะ นี่ ส่วนหน่ออื่นๆเนี่ยแตกหน่อมาใหม่เนี่ย ในโคนเดียวกันนะ ยังไม่มีสีเลยฮะนะ หน่อเล็กๆเนี่ย คิดว่าสมบูรณ์เต็มที่เขาถึงจะ กัดสีนะ ก็ผู้ที่เชี่ยวชาญก็ บอกกันหน่อยฮะ นะ ใครที่รู้จริงก็เม้นนิดนึงว่าอันนี้ใช่ฮกหลงหรือเปล่าครับ น้าเล็กเลี้ยงน้าเล็กก็จะได้ พูดเต็มปากว่านี่คือบอนฮกหลงของน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ